สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในร้าน Asian Shop นะคะ หรือว่าร้านอาหารเอเชียนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดูราคาผลไม้ไทยนะคะ ว่าได้ราคาดิบดีขนาดไหนนะคะ ที่เดนมาร์กนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ของเข้าไปบ้างแล้วนะคะ คือเข้ามาหลายวันแล้ว ผลไม้ก็จะเหลือไม่เยอะมากนะคะ ทุเรียนไม่มีนะคะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพามาดูของอร่อยก่อน <laughs> ปกติไม่กินของดองนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่นี่เห็นแล้วก็อดซื้อไม่ได้ เนี่ยค่ะ มะขามแช่อิ่ม อร่อยเลยค่ะ ซื้อติดใจพอมาทีไรต้องซื้อทุกรอบเลยค่ะ อันนี้30โครนนะคะ150 บาทจ้า เป็นยังไงคะ ราคาใช้ได้เลยนะคะ มีมะม่วงด้วยนะคะ นะคะอันนี้มะม่วงอ่ะหยิบผิด เมื่อกี้หยิบมะม่วงมา อันนี้นะคะมะขาม โอเค นี่มะขามกับมะม่วงแช่อิ่มนะคะ30 โครนนะคะ ส่วนอันนี้ ฝรั่งโลละ85 โครนนะคะ หรือว่า425 บาท เป็นไงคะ ได้ราคาดีไหมอันนี้2ลูกน่าจะครึ่งโลนะคะ ก็ประมาณ200กว่าบาท มีอีก อุ้ยกระท้อนก็มีนะคะ กระท้อนก็มี มะกอกนะคะ มะกอกลูกใหญ่ มีมะกอกลูกใหญ่กับลูกเล็กนะคะ โลละ120ค่ะ600 บาท 600 บาท เดี๋ยวให้ดูแพ็คเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแพ็คเล็กนะคะ อันนี้ประมาณ40กว่าโคนหรือว่า200กว่าบาทนะคะ เป็นลูกเล็กๆเลยค่ะ ลองกองนะคะ เรามาดูลองกองกัน ลองกอง อันนี้45โคนนะคะ โครนหรือ200กว่าบาทนะคะ มังคุดจ้ามังคุดกับเงาะหมดแล้วนะคะ เงาะไม่มีแล้ว เดี๋ยวนะคะ เงาะโลละ เงาะแพ็คละ80โครนนะคะ หรือ400กว่าบาท ส่วนมังคุดเนี่ยค่ะ6ลูก6ลูกย้ำค่ะ6ลูก มังคุด6ลูก มังคุดขายเป็นโลนะคะ โลละ600บาท120โครนค่ะ อันนี้น่าจะประมาณ50โครนนะคะ55เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีนี้ด้วยค่ะ ชมพู่นะคะโล120ค่ะ600บาท ชมพู่แล้วอะไรอีก แต่นั้นแทนมันแก้วบ้านเราโลละเท่าไหร่5 บาท10 บาทเนาะ85 โครนค่ะ425 บาท อันนี้ ผลไม้แต่ละอย่างเวลาส่งมามันก็จะอยู่นานแล้วมันก็จะแห้งอย่างนี้มันก็จะแห้งแล้วนะคะ น่าจะประมาณ120เหมือนกันมีมะม่วงลูกเล็กด้วยค่ะ นี่ มะม่วงลูกเล็ก น่าจะโล120เหมือนกัน มีมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เปิดไม่ได้ มะม่วงดิบนะคะ กับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกถ้าน้ำดอกไม้สุกโลละ150ส่วนดิบเนี่ยค่ะ โลละ110ค่ะ550 บาท เป็นยังไงคะราคาผลไม้เดนมาร์กนะคะ แก้วมังกรแก้วมังกร แก้วมังกรเหมือนกัน120 125อีกอย่างหนึ่งค่ะอีกอย่างหนึ่งลำไย ลำไยนะคะเดี๋ยวปิดสายมาก่อนนะคะปิดประตู โอ้นี่ให้ดูเงาะค่ะมีเงาะ80 โคนนะคะ400 กว่าบาทนะคะเนี่ย เงาะค่ะไอ้ลำไยค่ะลำไย นี่น่าจะไม่ถึงครึ่งโลนะคะ ลำไยเหมือนกันค่ะ120เหมือนกัน บ้านเราโลเท่าไหร่เอ่ย35เนาะ นี่โล600ค่ะแพ็คนี้ก็ น่าจะประมาณ400 กรัมนะ ไม่ถึงครึ่งโลค่ะประมาณน่าจะ400เนาะ ประมาณ เกือบ300 บาทนะนี่ประมาณน่าจะ250ไม่ถึง300ก็แพงอยู่ดี ที่ซื้อกินบ่อยๆก็จะเป็นทุเรียนค่ะทุเรียนนะคะ ขายเป็นแพ็คนะคะแต่ถ้าขายเขาก็ชั่งน้ำหนักค่ะคือผลไม้ทุกอย่างในตู้นี้ ชั่งเป็นน้ำหนักนะคะขายเป็นโลแล้วก็เอาไปชั่งทุเรียนนะคะโลละ280โครนหรือ1,400 บาท ถ้าแพ็คหนึ่งนะคะจะมีประมาณ3เม็ดนะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะ
65 ถึง 70 โครนนะคะ หรือประมาณ
ผักกาด
1,200 บาทนะคะ1,200เกือบ 1,300
ยอดคะน้า
ส่วนผักนะคะผักเคยพามาดูแล้วนะคะว่าราคาอะไรเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวขึ้นไปดูได้เลยนะคะว่าคลิปที่เกี่ยวกับผักนะคะ เดี๋ยวส่วนนั้นอื่นนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพามาดูเพราะว่าของมันเยอะค่ะเพราะถ้าถ่ายหมดนี่เลยใช้เวลานานเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายเป็นทีละโซนทีละโซนเดี๋ยวจะพามาแนะนำนะคะว่าในนี้มีอะไรอร่อยนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะอ๋อเดี๋ยว มีให้ดูนี้ เหลือกล้วยนำเสนอกล้วยค่ะ กล้วยแช่แข็ง
กล้วยตานีไฟสีเขียวค่ะ
อันนี้ 20 โครน100 บาทนะคะ100 บาทแต่พอมันละลายแล้วมันจะนิ่ม แล้วก็มีแบบนี้ด้วย กล้วยแช่แข็งเหมือนกันแต่เป็นหัวลูกๆอย่างนี้20โคนเหมือนกันค่ะ แถมเทนมีนี้ด้วยค่ะ กล้วยปิ้ง25นะคะ3อัน25แฟนมาละเดี๋ยวพามาดูกล้วยสุก พามาดูกล้วยดิบกล้วยดิบกล้วยสดนะคะ
Goddag.
คุณเดี๋ยว อันนี้กล้วยสดนะคะกล้วยสดกล้วยสดรู้ไหมคะว่าโลเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ โลละ85โครนนะคะหรือว่า425บาทนะคะ เผอิญว่าวันนี้อยากจะกินกล้วยบวชชีซื้อไปแล้วค่ะแบ่งไปไม่ถึงครึ่งนะคะประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณ6นะคะ6ลูก49โครนค่ะหรือประมาณ250บาท เป็นไงคะราคาผลไม้ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย วันนี้ทุเรียนมาแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะประมาณ3เม็ดนะคะ3เม็ดประมาณ129โคน130โคนค่ะ650บาทนะคะ อันนี้2เม็ดแล้วก็เล็กๆนะคะ โปรดดูทุเรียนนะคะอย่าดูเล็บมือคนนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ